บ่ต้องเรียนหลายแต่ขอให้คิดหลายๆบ่ต้องเรียนจบสูงสิ่งที่ต้องสูงก็คือหัวใจ
หรือว่ากูเปิดบริษัทเองเลยดีวะ
กูสนับสนุนมึงอยู่แล้วเพื่อน
แล้วเราทุกคนก็สามารถเป็น CEO ได้ครับ
เพื่อนเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะครับถ้าให้ซันนี่มองอ่ะกลุ่มแก๊งเพื่อนๆอ่ะ ใครอ่ะเหมาะสมที่จะเป็น CEO ที่สุด แล้วควรเป็น CEO บริษัทอะไร
ผมยกให้พี่พิมพ์แล้วกันเพราะว่าพี่พิมพ์เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความแบบ โตๆแล้วมี สติสัมปชัญญะที่ดีกว่าพวกผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมว่าพี่พิมพ์เนี่ยน่าจะทำเกี่ยวกับ ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นี่แหละเพราะว่าพี่พิมพ์ดูเป็นคนที่แบบ อยู่ตรงนี้มานานอยู่ตรงนี้มานาน <laughs> เป็นคนที่ตั้งใจแล้วครับแล้วก็แบบมีความรักในภาพยนตร์ในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า เขาก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละอาจจะเป็นผู้จัดอาจจะเป็นแบบเจ้าของค่ายอาจจะเป็น CEO บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ การแสดงการถ่ายทำต่างๆ
นี่ว่าสิตา ซึ่งตัวจริงเขาก็เป็น CEO อยู่แล้ว <laughs> แบรนด์เสื้อผ้าเขาใช่ไหม ก็รู้สึกว่าสิตามีความแบบโตมากกว่าวัยตัวเอง มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความคิดเร็วทำเร็ว มีความเป็นผู้นำ แต่เขาเป็นผู้หญิงนะ แต่เขาเก่งอะในมุมที่ฮิมมองอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเขาดูมีความเป็น CEO มาก
ก็ต้องเป็นซันนี่ครับ เพราะว่าซันนี่เนี่ยรับบทเป็นพี่เปาะใช่ไหมครับ ซึ่งเหมือนตัวซันนี่เองก็น่าจะได้เหมือนซึมซับความเป็นแบบว่าพี่เปาะในตัวบทนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่า แบบซันนี่มีความแบบจริงจังแล้วก็มุ่งมั่นเลยครับ ซึ่งผมคิดว่าซันนี่น่าจะเป็น CEO ที่ดีได้ครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารที่ศรีสะเกษครับ
อ่ะเพราะอะไรครับ
เพราะว่า น่าจะเป็นเหมือนเพราะเป็นที่ที่ เราได้ไปถ่ายทำกัน แล้วเหมือนมี ร้านที่เราไปกินที่ร้านอาหารที่ศรีสะเกษอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ถ้าซันนี่มีร้านก็คงดีครับ ก็จะได้ไปกินที่นู่นแล้วก็กลับไปไหว้พระไปอยู่ที่ศรีสะเกษบ้าง
ก็ต้องซันนี่แหละนะฮะ ก็บริษัทอะไร <laughs> บริษัทนีโอสิครับ ก็ มันเกี่ยวพันกับชีวิตของตัวพี่เปาะอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่ เขาเริ่มเรียนรู้นะ ก็คือเป็นโหมดของการเป็นเจ้าของกิจการ ซึ่งกิจการที่เขาเรียนรู้เนี่ยที่อยู่ในเรื่องคือซ่อมแอร์ประกอบเป็นวิศวะนู่นนี่นั่น แล้วก็เหมือนแบบก็น่าจะเหมาะสุดในการเชียร์ให้เขาเป็น CEO ให้เห็นกับตาเนี่ยในระยะเวลาสั้น
วันแรกที่เราเจอเนี่ยเขายังเหมือนกับเด็กๆอ่ะเด็กๆที่เหมือนกับเป็น ออกจากครอบครัวมาแล้วไม่รู้ทิศทางจะเป็นยังไง แต่พอเราได้สัมผัสกับน้องเขาเนี่ยเขามีความทะเยอทะยาน พอได้รับ message บทตรงนี้สำคัญเลยฮะ การที่เขาจะเป็น CEO ตอนนี้นี่คือเขาทำได้แล้วเพราะว่าถ่ายหนังจนสำเร็จแล้วถูกไหมฮะคือสำเร็จแล้วคือเขาถือว่าเขาเป็น CEO ระดับต้นแล้วฮะ
ผม ไอ้เป๊าะ จบแค่ม.6
ไม่ผ่านค่ะ ผู้สมัครต้องมีวุฒิการศึกษาปวสขึ้นไปนะคะ
ประสบการณ์ก็ไม่มี แต่ได้เงินเดือนเท่ากู แบบนี้กูไม่ยอมเลยเว้ย
คราวหลังเนี่ย ไม่ต้องเอาไอ้เด็กนั่นมาแล้วนะ
ภาพยนตร์สู้ชีวิตดราม่าแห่งปี ร่วมพิสูจน์พร้อมกัน ไอ้เป๊าะ CEO ม.6 วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์